สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกัน วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะ มียางยืดสำหรับในการออกกำลังกายเพื่อลดเอวลดพุงนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย แล้วก็ถ้าเราไม่ซื้อ เราก็ซื้อหนังยางรัดแกงมานั่งทำเองก็ได้นะคะนี่จะช่วยในการที่บริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ซึ่งจะมีท่าต่อไป วันนี้เราก็เบาๆนิดนึง นี้ก็น้ำหนัก 53 กิโลลดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เดิน 6.2 กิโล 9,029 ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายด้วยยางยืดค่ะ การออกกำลังกายด้วยยางยืดจะพัฒนากล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อและก็ระบบของร่างกายให้แข็งแรง ก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อและเซลล์ประสาท มาเลยค่ะ ท่าแรกของเราวันนี้ ท่า Sit-up ค่ะ ท่า Sit-up เป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อท้องส่วนบนและต้นแขนและแขนด้านหน้า วิธีการก็เอนหลังนอนราบลงกับพื้น จากนั้นก็ยกหัวไหล่ลำตัว พร้อมกับงอศอก ใช้มือทั้งสองข้างเหนี่ยวดึงยางขึ้นมานั่ง อย่าลืมหงายมือจับยางทั้งสองข้างนะคะ ท่าต่อไปก็บริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง แล้วก็ลำตัวด้านข้างนะคะ วิธีการก็ให้ยืนเหยียบยางยืดที่ส่วนกลางของยาง แล้วก็งอตัวก้มลงไปทางเท้าที่เหยียบยาง ใช้มือตรงข้ามเท้าที่เหยียบจับยางยืด อีกข้างหนึ่งก็ไขว้หลังไว้ พอดึงขึ้นมาก็บิดตัวค่ะ อันนี้จะช่วยด้านเอวนะคะ จะทำให้เอวลดเอวได้ แล้วก็ทำสลับกันสองข้าง ข้างละ 30 วินาทีค่ะ ค่ะท่านี้ท่าต่อไปก็จะบริหารกล้ามเนื้อท้องและก็ลำตัวด้านข้าง ก็ให้เรายืนตรงแล้วก็ใช้เท้าเหยียบตรงกึ่งกลางของเส้นยางไว้ จากนั้นก็ใช้มือข้างเดียวกับเท้าที่เหยียบเส้นยาง จับปลายเส้นยางไว้แล้วก็เหยียดแขนตึง แล้วก็งอตัวไป ด้านตรงข้าม กับเท้านะคะเพื่ออันนี้จะบริหารส่วนที่ด้านข้างของเอวค่ะทำสลับกันข้างซ้ายและขวาข้างละ30วิค่ะ ค่ะก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะจะมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรค่ะเพียงแต่ว่าให้เราได้ออกกำลังกายทุกวันนะคะเพื่อให้เราได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงนะคะและก็เชิญชมคลิปต่อไปในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมติดตามครูพี่ต๋อยนะคะสวัสดีค่ะ